ห้าวหมิงกับห้าวเฉินไม่ใช่พี่น้องแท้ๆแต่เป็น เขาน่าจะไม่ได้บอกพี่นะว่าฉันกับเขาทำอะไรกันมั่งเดี๋ยวนั่นผัวพี่ต่อจากตอนที่แล้วนะคะวันหนึ่งนางเอกก็กลับมาถึงบ้านปรากฏว่าเห็นกุญแจรถเนี่ยวางอยู่ที่โต๊ะนางเอกก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเนี่ยจะต้องเป็นของรางวัลที่พระเอกให้นางเอกอีกแน่เลยนางเอกก็เลยเดินไปหาพระเอกที่ห้องทำงานแล้วก็หน้าตาเหมือนครุ่นคิดอะไรสักอย่างพระเอกก็งงว่าทำไมกันนางเอกก็เลยเริ่มเล่าว่าคือฉันน่ะมีเพื่อนคนหนึ่งก่อนจะแต่งงานกับสามีที่เป็นเศรษฐีเธอมีความลับอย่างหนึ่งซ่อนอยู่เธออยากสารภาพกับสามีแต่ไม่รู้ว่าจะทำดีไหมพระเอกก็รู้และนางเอกจะสารภาพอีกแล้วพระเอกก็เลยบอกว่าแล้วตอนนี้ชีวิตทั้งคู่เป็นยังไงบ้างล่ะชีวิตของทั้งคู่ก็ดีค่ะก็เพราะเพื่อนกลัวว่าจะเป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเธอและสามีและกลัวจะไม่ได้แต่งงานกับเขาด้วยพระเอกก็ทำหน้าแบบเข้าอกเข้าใจควรจะปิดบังต่อไปโอ้ยพ่อ <laughs> น่ากลัวปิดบังต่อไปเหรอคะพระเอกก็ยิ้มใช่พระเอกก็ดึงนางเอกมานั่งตักแล้วก็เบี่ยงเบนนางเอกไปเรื่องงานต่อก็บอกว่าเนี่ยดูที่จอคอมสิเดี๋ยววันมะรืนนะบริษัทเราจะมีการจัดงานเลี้ยงแล้วเนี่ยสองคนพี่น้องคนนี้คือเป็นกลุ่มเงินทุนที่เราต้องการได้ดีลมาคุณต้องช่วยผมเข้าหาเขาหน่อยนะนางเอกก็มองดูแบบไร้อารมณ์พระเอกฉันก็แบบเริ่มหลอกใช้แบบจริงจังต่อมาวันงานเลี้ยงพอดีในงานเลี้ยงพระเอกก็มาก่อนนางเอกพระเอกกำลังเดินเข้างานก็มีมือขวาเนี่ยโทรมาบอกข้อมูลของพี่น้องสองคนนี้ว่าเออแต่ละคนอ่ะนิสัยเป็นยังไงโดยเฉพาะผู้ชายนะทำตัวเหมือนคนเสเพลแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากตัดภาพมาอีกทีนึงเป็นพี่สาวคุณผู้หญิงก็คือเป็นคนที่ไม่ปล่อยให้ใครเนี่ยเข้ามาถึงตัวง่ายๆไม่สนิทกับใครง่ายๆยายฟางเหลยเดินไปในงานแล้วก็ขอชนแก้วกับพี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงก็ชนแก้วแล้วก็หันหน้ากลับไปคุยกับเพื่อนต่อโดยไม่สนใจยายฟางเลยยายฟางเลยก็เลยเดินหนีออกไปแบบหน้าเจือนๆปรากฏว่านางก็เดินไปหาพระรองคนใหม่ฟางเหล่ยอ่ะสรุปทั้งสองคนคือเคยเจอกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนก็เลยถามสารทุกข์สุขดิบว่าเออเป็นยังไงบ้างกลับมาจีนตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยในขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นพระเอกก็เดินเข้ามาในงานพอดีสายตานางฟางเลยเริ่มคิดแผนชั่วขึ้นมาได้หลังจากนั้นมันก็หันไปหาบาร์เทนเดอร์และบอกว่าขอโทษนะคะขอซอสมะเขือเทศกับน้ำผึ้งหน่อยค่ะพระรองก็ฮะเอามาทำอะไรเทซอสมะเขือเทศลงไปแล้วก็เทน้ำผึ้งลงไปตามเนี่ยเป็นสูตรลับในการแก้แฮงค์เลยนะพระเอกฉันก็เห็นแล้วก็หยุดยืนอยู่ภาพพระเอกก็ย้อนกลับไปในสมัยอดีตตอนที่พระเอกอยู่ลอนดอนนะคะก็เป็นแฟนกับพี่สาวของฟางเหลยนี่แหละขอตั้งชื่อให้ว่าฟางใหญ่แล้วกันเนาะสมัยนั้นทั้งคู่ก็เป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะดื่มเที่ยวหนักจัดเต็มฟางใหญ่ก็ทำเครื่องดื่มแก้แฮงค์เหมือนที่ยายฟางเหลยทำให้ดูตอนนี้แหละ remind พระเอกนึกถึงในอดีตประมาณนี้ยายฟางเหลยก็ไม่สนใจพระเอกนะพูดคุยกับพระรองต่อเข้าถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระเอกก็ทำท่าเหมือนมีเลสไนอะไรสักอย่างพอพระรองเดินออกไปพระเอกฉันก็เดินเข้ามาหาเลยว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ฉันก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของโครงการนะคะอีกอย่างฉันก็คบค้ากับพวกสกุลเจียงมานานแล้วด้วยเรารู้จักกันมานานแล้ว ฉันคิดว่าฉันพอจะช่วยพี่ได้นะ ตัดภาพมาอีกทีที่พี่สาวชุดแดง พระเอกก็เข้ามาทำความรู้จักด้วย ขณะเดียวกันนางเอกฉันก็เข้างานมาพอดีด้วยชุดนักข่าวที่แบบออกพื้นที่ใส่เสื้อกงเสื้อกั๊กอุปกรณ์จัดเต็มดูแบบว่าเหมือนเพิ่งเลิกงานและรีบมางานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย พระเอกก็รีบดึงนางเอกมาบอกว่านี่คือภรรยาของผมเองเหยียนเหยียนต้องขออภัยด้วยนะคะ คือพอดีฉันเพิ่งเลิกงานก็เลยมาแบบนี้ทั้งชุดเลย พระรองของฉันก็มองเห็นตั้งแต่นางเอกวิ่งเข้างานมาพอดีนะ นางเอกก็คุยกับพี่สาวพระรองอยู่ เอางี้ดีกว่า ฉันยังมีชุดราตรีอีกตั้งหลายชุดเจียเหยียนคุณก็ไปเลือกเปลี่ยนชุดด้วยกันเถอะ เป็นโอกาสที่ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น ก็เข้าทางนางเอกพระเอกไปเลย พอนางเอกไปเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกับพี่สีแดงนิดนึงเนาะ พี่สีแดงก็แบบเข้าประเด็นเลยว่าฉันพอจะมองออกนะ ว่าที่คุณแต่งชุดนักข่าวแล้วเข้ามาในงานอ่ะ เพื่อต้องการที่จะเหมือนเบี่ยงเบนความสนใจของฉันทำให้ฉัน remind ถึงสมัยตอนที่ฉันยังเป็นนักข่าวอยู่ รู้ว่านางเอกอะวางแผนมาคิดมาอย่างรอบคอบ นางเอกก็เลยรับมุกตอบว่าก็จริงค่ะที่ฉันแบบหาข้อมูลของคุณมาอย่างดี แต่ในความจริงที่ฉันเป็นแฟนคลับของคุณนั้นคือความจริงใจของฉันจริงๆนะคะ ฉันมองว่าคุณน่ะเป็นเหมือน role model ให้ฉันในการใช้ชีวิตนู่นนั่นนี่ ตัดภาพมาที่งานข้างล่าง ทั้งคู่ก็ลงมาพอดีพระเอกก็เลยหันไปมองว่าอ้อเมียมาแล้วนางเอกก็เลยทัดหูแล้วก็ส่งสัญญาณมาว่าโอเคแล้ว เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ในการตีสนิท ในขณะเดียวกันยายฟางเหล่ยคือเดินผ่านพระเอกทำท่าเหมือนแบบจะอ้งจะอ้วกตัดภาพมาอีกทีคือพระเอกฉันก็ตามยายฟางเหล่ยมาแล้ว เธอไม่จำเป็นจะต้องเอาใจพี่น้องตระกูลเจียงนั่นยายลอนดอนก็ตีบทเศร้าเลยว่า ความสัมพันธ์นี้มีประโยชน์กับพี่อ่ะฉันยินดีทำทุกอย่าง แล้วมันก็เริ่มร้องไห้ดราม่าว่าฉันเนี่ยมันไร้ประโยชน์จริง ๆ ฉันนี่สู้เฉียเหยียนไม่ได้เลย เธอน่ะเก่งมากๆเลย พระเอกฉันก็ยืนดูอยู่งั้นแหละเออแล้วพระเอกก็เรียกเนี่ยลูกน้องมา ลูกน้องคนนี้ที่ไปทำความรู้จักกับยายฟางเหล่ยตั้งแต่ในงานแต่งพระเอก พอยายฟางเหล่ยเดินออกไปพระเอกก็ก้มไปเก็บสร้อยข้อมืออันหนึง แล้วก็ทำท่าครุ่นคิดในใจเหมือนมีอดีตอะไรสักอย่าง ตัดภาพมาอีกทีก็ย้อนไปในอดีตตอนที่พระเอกกับยายฟางใหญ่เนี่ยกำลังจู๋จีกันแพนภาพไปอีกทีคือยายฟางเหล่ยก็นั่งอยู่ด้วยค่ะ แล้วมันก็มองพระเอกด้วยสายตาแบบเคลิ้มหยาดเยิ้มคือเดี๋ยวนั่นผัวพี่ ตัดภาพเช้าวันต่อมาก็คือพระเอกเนี่ยมานัดเจอกับคู่พี่น้องเพื่อจะมาร่วมลงทุนกัน คุณรู้ไหมว่ามีหลายบริษัทสนใจอยากจะได้กองทุนจากเราตั้งเยอะแยะ และเหตุผลไหนที่ทำให้เราจะต้องเลือกบริษัทของคุณ ในเมื่อบริษัทของคุณน่ะไม่ได้มีข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับเรา พระเอกฉันก็เลยตอบกลับคืนด้วยประมาณว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีเงื่อนไขที่ดีที่สุด แต่พวกเรามีคุณภาพที่ดีที่สุด มีความละเอียดรอบคอบ จากนั้นพระเอกก็ลองเปิด hot search ให้ดูว่าเนี่ยที่เราไปเจอกันที่งานเมื่อวานน่ะยังขึ้นหัวข้อติด hot search เลย รวมถึงราคาหุ้นก็เหมือนจะพุ่งขึ้นด้วยนู่นนั่นนี่ จริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่มีเพียงแค่บริษัทพวกคุณบริษัทเดียวที่เรามองหาอยู่ ของผมก็ยังมีตัวเลือกอีกทั้ง สี่ บริษัท ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกบริษัทคุณเช่นเดียวกัน พอพระเอกคุยงานเสร็จตัดภาพมาอีกทีก็คือมาหาเมียที่ลานจอดรถแล้ว พระเอกก็ยื่นของให้นางเอก ในนั้นก็จะเป็นกล่องสร้อยคงสร้อยคออีกแล้ว เป็นเหมือนการให้รางวัลหลังจากที่นางเอกเนี่ยทำภารกิจได้สำเร็จ นางเอกจะยื่นคืนให้พระเอก พระเอกก็ปฏิเสธที่จะรับคืน เป็นภรรยาของผมก็ต้องชินกับการรับของขวัญ ตอนนี้นางเอกคือทุกอย่างที่พระเอกให้รู้สึกมีความไม่สบายใจอย่างแรง หน้านางเอกจะเหมือนครุ่นคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา ตัดภาพมาอีกวันวันนี้เป็นวันเกิดของนางเอก พอนางเอกตื่นเช้าขึ้นมา ก็เห็นว่าเออมีแม่บ้านเนี่ยมาจัดเตรียม ช่อดอกไม้ชุดเอยนู่นนั่นนี่ที่พระเอกบอกว่าเดี๋ยวให้นางเอกใส่ไปคืนนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอากาเว่ตอนเย็นตัดมาที่พระเอกพระเอกก็กำลังนั่งดูของสะสมของนางอยู่ทันใดนั้นฟางเหล่ยก็โทรมาเวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆเขานี่ช่างตัวสูงใหญ่ขึ้นใครบอกให้เธอไปตอนนี้เธออยู่ที่ไหนตัดภาพมาอีกทีพระเอกฉันก็บุกมาที่คอนโดยายฟางเหล่ยแล้วมันก็นั่งกินล่งกินเหล้าอยู่ที่พงที่พื้นวันนี้ฉันทนไม่ไหวจริงๆก็เลยไปดูเขาแวบหนึ่งหน้าตาเขาเหมือนฉันจริงๆเฮ้ยพระเอกเลยดุฉันขอเตือนเธอเป็นครั้งสุดท้ายห้ามล้ำเส้นยายนี่ก็หัวเราะ <laughs> ฉันหลอกพี่หรอกวันนี้เป็นวันเกิดพี่เสวียเหยียนไม่ใช่เหรอพอตกเย็นมานางเอกฉันก็แต่งตัวสวยเลยแล้วไปที่ร้านอากาเวทพอขึ้นไปถึงห้องข้างบนนางเอกปลื้มใจมากที่พระเอกเนี่ยจัดเตรียมห้องฉลองวันเกิดกับนางเอกในขณะเดียวกันยายฟางเหล่ยก็พยายามพูดจาทำลายความสัมพันธ์ของพระเอกและนางเอกพระเอกก็ส่ายหน้าเอือมระอาจะเดินออกไปถ้าพี่เดินไปฉันจะไปหาเขาจริงๆนะพระเอกหันมาตะคอกเธอกล้าเหรอน่ากลัวมากพระเอกตะคอกเรดี้ก็ทำเป็นหัวเราะฉันไปหาเขาเดิมทีก็ไม่ต้องผ่านความเห็นชอบจากใครอยู่แล้วนะความสัมพันธ์ของเราทางสายเลือดฉันกับพี่เดิมทีก็เป็นครอบครัวที่เราหมายมั่นไว้อยู่แล้วว่าตัดกันไม่ขาดแล้วทำไมพี่ต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยล่ะพระเอกเลยบอกฟังเลยเห็นแก่พี่สาวของเธอเธอปล่อยฉันไปงั้นฉันจะไปหาพี่สาวฉันนะมันไม่รอช้ากระดกยาเข้าไปทั้งหมดหยุดนะแล้วพระเอกฉันไม่พูดทำทำเพลงจับมันแล้วก็อุ้มมันแล้วก็เดินออกจากห้องไปทำไมไม่ทุบหลังมันโอ๊ย หาเรื่องอีกแล้วนางเอกฉันก็นั่งเฝ้ารอพระเอกมาหาที่ร้านอยู่โทรตามพระเอกเท่าไหร่พระเอกก็ไม่รับสายสักทีจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปนางเอกฉันก็เลยกลับมารอที่คอนโดทันใดนั้นพระเอกก็เปิดประตูเข้ามานางเอกก็เลยบอกว่าคุณเป็นไหนมาคุณเป็นอะไรไหมคะรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงฉันโทรตามหาตั้งหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็เลยบอกว่าเออพอดีมีธุระเรื่องงานนิดหน่อยน่ะขอโทษด้วยนะพอพระเอกเดินเข้ามาในห้องก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าอ้าวนี่วันเกิดเมียก็เพราะว่าช่อดอกไม้ที่เตรียมไว้นั่นแหละเดี๋ยวผมขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยวมากินเค้กกับคุณตอนนี้นางเอกคือระแวงหนักมากพอขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านบนก็มายืนครุ่นคิดที่หน้ากระจกแล้วก็นึกถึงภาพในอดีตพระเอกก็เป็นคนไปดูสอพอด้วยตัวเองเปิดภาพออกมาพระเอกก็ช็อกไปและยายฟางเหล่ยก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับพี่ฉันได้ยังไงพระเอกก็เลยต้องคอยปลอบยายฟางเหล่ยเพราะว่าแฟนตุยตัดภาพมา อี พี ที่สิบสามก็เปิดมาด้วยพิธีร่วมมือกันระหว่างสองบริษัทประธานในพิธีก็คือจะเป็นพ่อพระเอกและก็ประธานอีกบริษัทหนึ่งที่จะร่วมลงมือเซ็นสัญญากันและพิธีกรก็เชิญประธานทั้งคู่นะคะขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะไปเซ็นสัญญาลงนามร่วมกันในขณะที่กำลังจะจรดปากกาเซ็นอยู่นั้นทันใดนั้นตำรวจก็บุกเข้ามาในงานบอกให้ทุกอย่างหยุดลงก่อนขอขัดจังหวะทุกท่านหน่อยแล้วก็กล่าวหมายจับจับกุมคู่ดีลของพ่อพระเอกเลยนักข่าวก็ต่างลุมทำข่าวกันว่าเฮ้ยบริษัทนี้กำลังจะมีดีลอยู่ดีๆอีกคนนึงก็ถูกตำรวจจับเกิดการฉ้อโกงในการเลือกตั้งมาเป็นประธานของบริษัทอะไรสักอย่างนี่แหละตัดภาพมาอีกทีพ่อพระเอกก็แบบโอ้เครียดจัดเลยอุตส่าห์จะได้ดีลกันดีๆอยู่แล้วแล้วพระเอกก็เดินเข้ามาหาพ่อพ่อเลยบอกว่าโอ๊ยอย่าเพิ่งพูดหน่อยได้ไหมพระเอกฉันก็นั่งลงอย่างใจเย็นแล้วก็บอกว่าที่ผมมาวันนี้อ่ะพระเอกรู้ว่าไอ้ประธานคนนั้นน่ะทำผิดกฎและสักวันก็ต้องถูกจับอยู่แล้วแต่พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกผมมีแผนเพื่อที่จะไปซื้อที่ในการพัฒนาโครงการอื่นๆพ่อก็เลยถามว่า และแกมีปัญญาเหรอซื้อที่มันก็ต้องใช้เงินอะไรมากมายเราอ่ะไม่ได้มีเงินทุนอะไรขนาดนั้นพระเอกก็เลยบอกว่าเรื่องนี้พ่อก็ไม่ต้องเป็นห่วงผมได้จัดการหากองทุนไว้แล้วพ่อก็เริ่มยิ้มออกได้แล้วว่าเออลูกนี่มันเก่งมันฉลาดนะรู้จักหาทางหนีทีไล่มาหลายวันต่อมาก็มีการออกข่าวมาว่าพระเอกกับอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยร่วมมือกันเพื่อที่จะทำโปรเจกต์ใหญ่พัฒนาพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็ยกมาตรฐานอะไรความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยเป็นข่าวเศรษฐกิจที่ประสบความสำเร็จโดยที่มีนางเอกของฉันเป็นคนรายงานตัดภาพมาอีกทีคือพระเอกกำลังนั่งคุยกับอาคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทมานานรู้ไหมว่าฉันเป็นคนช่วยพ่อนายสร้างบริษัทนี้มาเองกับมือที่ผ่านมาก็รู้สึกขอบคุณคุณอามากแต่คุณอาก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้พระเอกก็เลยโยนแฟ้มให้น่าจะมีการคดโกงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละจะยอมลาออกเองดีๆไหมพอตกค่ำมาพระเอกก็ยังทำ โอ ที อยู่ที่ทำงานคุณมาได้ยังไงนางเอกเลยบอกว่าก็ฉันรู้ว่าคุณทำ โอ ที วันนี้ฉันก็เลยมาถามว่าคุณจะไปกินมื้อดึกด้วยกันไหมงั้นรอผมส่งอีเมลแป๊บหนึ่งทันใดนั้นไออาคนเมื่อเช้าที่พระเอกไปคุยด้วยมันก็เดินขึ้นมาข้างบนไออาก็เลยบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับพระเอกพระเอกดึงมือนางเอกไว้ว่าไม่ต้องไปอยู่ฟังด้วยกันนี่แหละไออาก็เปิดฉากเลยขอร้องว่าอย่าทำอย่างนี้กับฉันเถอะฉันใกล้จะเกษียณแล้วยังมีลูกมีเมียที่ต้องดูแถมตอนนี้พวกเขาก็ยังหย่ากับฉันไปแล้วถ้านายทำอย่างเงี้ยฉันจะมีปัญญาไปสมัครงานที่ไหนอีกกฎก็คือต้องเป็นกฎต่อให้จะเคยเป็นอาหรือว่าอะไรกันมาก่อนแต่ก็ไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างที่จะทำให้ละเว้นโทษได้พระเอกก็จะเดินจากไปทันใดนั้นหยิบมีดออกมานางเอกเห็นพอดีนางเอกชุบเอาตัวเข้ามาบังมีดบาดแขนนางเอกพระเอกทำการฟุบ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 ต่อยพุชและหันมาถามนางเอกว่าเป็นอะไรไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่าและภาพก็ตัดมาวันต่อมาคุณยังเจ็บอยู่ไหมเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอาบัตรเครดิตไม่จำกัดวงเงินนี้ไปช้อปปิ้งได้ตามที่คุณต้องการได้เลยนางเอกบอกว่าฉันไม่ต้องการอะไรพวกนี้พระเอกไม่ฟังยังยัดใส่มือนางเอกทันใดนั้นมีสายโทรเข้ามาพอดีผมมีเรื่องด่วนที่ต้องกลับไปที่บริษัทแล้วก็ปล่อยนางเอกอยู่คอนโดคนเดียวตัดภาพมาอีกทีนึงพระเอกก็มานัดคุยกับลุงคนนึงอยู่ที่ร้านน้ำชาปรากฏว่าลุงคนนี้เป็นพ่อของยายหนูลอนดอนคุณลุงก็ถามว่าเออลูกสาวเป็นยังไงบ้างมาทำงานที่บริษัทสร้างความเดือดร้อนอะไรให้หรือเปล่าพระเอกก็บอกไม่เลยทำงานดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายก็วกเข้าเรื่องธุรกิจประมาณว่าให้พ่อของฟางเหลยเนี่ยช่วยให้ดีลผ่านไปได้ด้วยดีร่วมมือกันหน่อยนะแล้วพ่อของฟางเหลยก็พูดประมาณว่าผมก็เหลือแค่ลูกสาวเป็นคนเดียวพระเอกก็ทำหน้าเศร้าแล้วก็ครุ่นคิดนึกถึงอดีตตัดภาพมาที่โรงเรียนน้องเฉิงเฉินไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้พี่จะมารับผมผมนึกว่าผมดูผิดซะอีกพระเอกก็คือนานๆทีจะมารับน้องที่โรงเรียนน้องก็เลยแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษและทั้งคู่ก็เออพากันกลับบ้านไปลงไปเล่นพาเล่นกงเล่นเกมน้องก็ happy มากทันใดนั้นนางเอกก็โทรเข้ามาหาเห็นเป็นชื่อนางเอกเสร็จแล้วพระเอกก็ไม่รับสายแล้วก็กดปิดเครื่องไปเลยตอนนี้นางเอกเริ่มคิดมากแล้วนะคะว่า sixth sense ของผู้หญิงมักจะทำให้ฉันรู้สึกถึงจุดวิกฤตจากที่เคยมีชีวิตอยู่บนหอคอยสูงตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าหอคอยนั้นจะล่มสลายลงมาเสียแล้วตัดภาพมาอีกทีนางเอกฉันก็ไปปรับทุกข์กับพี่สาวอีกแล้วรอบนี้ไปที่ร้านเหล้านะคะนางเอกก็พูดให้พี่ฟังประมาณว่าเออช่วงนี้รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจเลยรู้สึกเหมือนเขาแปลกๆไปพี่ก็เลยบอกว่า เขาดูรักเธอขนาดนั้นนะพี่เคยเจอเขาไม่กี่ครั้งพี่มั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะรักฉันนางเอกเลยบอกว่าเมื่อก่อนอะเราเคยคุยกันได้ทุกเรื่องแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราสองคนอะเหมือนมีกระจกอะไรกั้นไว้พี่เลยบอกว่าเธอคิดมากไปหรือเปล่าพี่ก็คือมองโลกในแง่ดีมากนางเอกก็คือลางสังหรณ์หนูถูกแล้วลูกตัดภาพมาที่พระเอกหิ้วปีกเยนี่เข้าห้องไปแล้วเยนี่ก็เมาโมอะไรอย่างงี้พระเอกก็แบบจัดท่าจัดทางเดี๋ยวฉันเทน้ำให้ทันใดนั้นมันดึงพระเอกลงมาวึบนอนที่โซฟาแล้วก็เริ่มยั่วๆบดๆเลยดึงสายเดี่ยวลงทันใดนั้นมีคนโทรเข้ามาหาพระเอกพอดีเป็นสายนางเอกโทรเข้ามาพระเอกก็มองอย่างชั่งใจนิดนึงแล้วก็ปัดทิ้ง <laughs> ลูกตัวอย่างนะทันใดนั้นเยนี่ก็แบบมือไม้มาคล้องคอพระเอกจะเข้าไปใกล้พระเอกแล้วจะจุ๊บพระเอกฉันก็ไม่เบือนหน้าหนีอะไรทั้งสิ้นนะแล้วก็มีเลขาเฉินโทรเข้ามาอีกสายหนึ่งหันเข้าไปกระซิบข้างหูพระเอกว่าไม่รับได้ไหมพอรับสายเข้าเลขาก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับรูปถูกส่งเข้ามือถือคุณแล้วพระเอกหันไปแล้วก็ยื่นรูปให้เยนี่ดูเป็นรูปใบสัญญาลงนามพี่ฉันดูนี้ทำไมเหรอคะคุณหวงกับลุงฟางเพิ่งเซ็นสัญญากันที่อเมริกาอืมก็เขาเป็นพ่อฉันฉันชอบใครพ่อก็ต้องเห็นด้วยยืนอยู่ข้างคนนั้นอยู่แล้วนางก็คล้องคอพระเอกอ่อยมากทันใดนั้นมันจะจุ๊บพระเอกพระเอกดึงมือออกพระเอกเดินหนีไปมาเรียกเซินเฮาหมิงเสียงเริ่มตึงแล้วพระเอกหันมาตอนนี้ถึงเรียกได้ว่าได้ข้อสรุปที่ชัดเจนโบนัสสิ้นเดือนนี้เธอจะต้องพอใจอย่างมากแน่หยุดนะดูว่าที่พี่ทำดีกับฉันช่วงนี้ก็เพื่อดึงพ่อของฉันเข้ามาเป็นพรรคพวกพี่เล่นละครกับฉันมาตลอดเหรอนี่ไม่ได้เรียกว่าเล่นละครแค่ดึงเธอไว้ป้องกันเธอเป็นบ้าสักระยะน่ะเยนี่หันไปโวยวายแล้วก็หยิบหมอนมาขว้างพระเอกพี่มันคนบ้าฉันจะบอกเฉยเยียนตามใจเธอตัดภาพมาที่พระเอกก็กลับมาถึงคอนโดนางเอกแล้วก็เดินออกไปรับเฮามิงฉันมีเรื่องจะบอกคุณพระเอกจับความรู้สึกนางเอกได้แปลกๆเลยพูดขึ้นว่าถ้าเรื่องนี้ทำให้ผมอารมณ์ดีก็พูดมาได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าทำให้ผมอารมณ์ไม่ดีแล้วก็แล้วก็จับรูปหน้านางเอกด้วยความเยือกเย็นอย่าได้พูดแม้แต่คำเดียวเออขนลุกนึกว่าดูหนังผีตัดภาพมาวันต่อมาอ้าวมาแล้วชุดนี้ในตำนานมาแล้วนางเอกก็ไปรอรับเฉินเฉินที่โรงเรียนนะคะนางเอกก็กำลังจะเดินไปที่หน้าประตูแหละทันใดนั้นพี่เหยียนเหยียนไอ้น้องลอนดอนมาดักเจอนางเอกเลยถามเธอมาทำอะไรฉันมารับเฉินห้าวเลิกเรียนอะทำไมเธอต้องมารับเฉินห้าวนางเอกยังงงฉันก็เป็นน้าเล็กแท้ๆของเขายังไงล่ะนางเอกจะเดินหนีมันเรียกต่อพี่เหยียนเหยียนที่จริงแล้วทุกครั้งที่ฉันเผชิญหน้ากับพี่ฉันรู้สึกผิดมากเลยนะอีกอย่างฉันรู้ว่าพี่ถูกปิดหูปิดตาฉันคิดว่าแบบนี้ไม่ยุติธรรมกับพี่เลยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว ที่จริงห้าวหมิงกับห้าวเฉินไม่ใช่พี่น้องแท้ๆแต่เป็นพ่อลูกกันจริงๆทุกอย่างรอบตัวหยุดตอนที่เรียนอยู่ที่ลอนดอนน่ะพี่สาวฉันท้องโดยไม่ตั้งใจแต่ตอนนั้นพวกเขายังเล็กเพิ่งจะยี่สิบกันเองพี่ฉันให้ฉันช่วยปิดว่าพ่อจริงๆคือใครพอเด็กคลอดออกมาก็ถูกตระกูลเซินรับไปเลี้ยงพ่อแม่สามีของพี่กลัวว่าจะมีข่าวนี้ไม่ดีเล็ดลอดออกไปก็เลยให้ปิดเป็นความลับไว้แล้วก็เลี้ยงเฉินเฉินในฐานะน้องชายต่อมาอีกตอนที่พี่ฉันดำน้ำก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นความลับตลอดกาลเราสามคนมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดใครก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ นางเอกอึ้งพูดไม่ออก พี่น่าจะยังไม่รู้มั้งว่าวันนั้นวันเกิดของพี่ พี่ห้าวหมิงเขาอยู่กับฉัน นางเอกฉันก็เริ่มนึกย้อนเหตุการณ์ทุกอย่างหลังๆมาที่แบบโทรหาพระเอกก็ไม่ติดโทรไปตัดสายโทรไปไม่รับแล้วก็กลับมาบ้านดึกๆพร้อมกับเหตุผลที่บอกว่าติดงานด่วนยายนี่ก็เลยเสี้ยมต่อเลยว่าเขาน่าจะไม่ได้บอกพี่นะว่าฉันกับเขาทำอะไรกันมั่งเอ้า พี่คงไม่คิดว่าพี่กับเซินห้าวหมิงจะมีความรักที่บริสุทธิ์หรอกนะยายนี่ส่ายหัวแล้วทำเหมือนสมเพชตั้งแต่แรกเขาก็ไม่ได้หาเมียนะแต่หาชื่อที่สามารถพิมพ์อยู่บนใบสมรสได้น่ะพอดีตอนนั้นพี่ก็บังเอิญโผล่เข้ามาในสายตาเขาพอดีแม้ฐานะไม่เท่าเทียมแต่พี่ก็นับว่าฉลาดแถมทะเยอทะยานเสียด้วยล่าสุดจนได้เป็นผู้ประกาศข่าวก็พอดีเอามาโปรโมทเข้ากับงานธุรกิจของเขาอีกอย่างพี่ว่าง่ายรู้ความแม้เขาจะมีลูกพี่ก็ยังปล่อยให้เขาบงการอยู่ดีนี่เป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบและมีเหตุผลขนาดไหนกันนะอ๋อจริงสิเพื่อให้พี่สามารถเป็นผู้ประกาศข่าวได้เขาเปลืองแรงเปลืองสมองไปไม่น้อยเลยนะโรงเรียนของเฉินเฉินก็เลิกพอดีพี่สะใภ้เฉินเฉินก็เลยรีบวิ่งเข้ามาหานางเอกแบบภาพ slow motion ทันใดนั้นในหัวนางเอกก็คือมีความคิดตีกันไปเยอะแยะมากมายเออที่ผ่านมาเคยดูแลเฉินเฉินจริงๆแล้วเฉินเฉินไม่ได้ผิดเลยนะเฉินเฉินก็เป็นคนที่น่าสงสารแล้วนางเอกฉันก็คือแทบจะล้มยืนรับไม่ไหวทันใดนั้นภาพก็ตัดเป็นตอนต่อไป